ครึ่งหลังเดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่น่าจับตาความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนี้คืออะไร และท่านต้องเตรียมรับมือกันอย่างไรไปดูเลยครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ ถึงเวลารู้อากาศของคุณผู้ชมล่วงหน้า กับการติดตามการพยากรณ์อากาศครึ่งหลังเดือนมิถุนายนครับ ครึ่งหลังเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเดือนที่ 2 ของฤดูฝนนะครับ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะได้ฝนกันมากน้อยเท่าใด ช่วงครึ่งหลังเดือนมิถุนายน แนวโน้มฝนจะน้อยลงครับเหตุเพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนจะอ่อนลงตามธรรมชาติ และร่องมรสุมหรือร่องฝนก็จะเลื่อนพาฝนออกจากไทยไปอยู่ที่จีนตอนใต้ในช่วงปลายเดือน จึงน่าเป็นห่วงกับบางพื้นที่ในไทยตอนบน เพราะสถานการณ์ฝนน้อยลงอาจมีตั้งแต่ช่วงปลายเดือนนี้ ยาวไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมได้ การจับตาภาวะนี้จะจบลงเมื่อไหร่ ก็ต้องรอจนกว่าสัญญาณธรรมชาติคือร่องมรสุมหรือร่องฝนจะเลื่อนกลับลงมาอยู่ที่ประเทศไทยอีกครั้ง แบบนี้ก็ชัดเจน ชาวไทยตอนบนเตรียมระวังฝนน้อยลงในช่วงครึ่งหลังเดือนมิถุนายน โดยเฉพาะปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้า พื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานอาจเจอขั้นฝนทิ้งช่วง ใครรู้ตัวว่าเสี่ยงจะขาดน้ำเพื่อการเกษตร ขอให้สำรองน้ำช่วงนี้ไว้รอเลยนะครับสำหรับภาคใต้แนวโน้มฝนและคลื่นลมก็จะลดลงด้วยเช่นกันทำให้เป็นโอกาสสำหรับคนที่จะทำกิจกรรมทางทะเล จนกว่าลมมรสุมจะกลับมาแรงในกลางเดือนหน้า นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศครึ่งหลังเดือนมิถุนายนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว